กินทั้งใบนั่นแหละผักอีตู นี่ค่ะส้อม ส้อมตักนี่
Säg nej, nej.
เนี่ยเนี่ย ที่อนุบาลเขาจะปล่อยให้เด็กให้เด็กน้อยกินข้าวตามสบาย ใส่มือจุกกินกินตามเด็กน้อยพี่น้องจุกเฮียนะมื้อนี้เขาก็สิมีแนวห้องอยู่หม้องคอเขา เด็กน้อยโอ้ย
Baby.
อืมเบบี้ ใหญ่จักหน่อยเด็กน้อยเขาก็สิฮู้จักหัดกินโต๊ะกินข้าวของเขา กินกินซ้อนกิน
Matian kaya
โอเคค่ะ กินซ้อนกินส้อมเขาเป็นช่วง อยู่ในดอกกิดเด็กน้อยโอ้ยจะขี้หูขี้ตา จะขี้หูขี้ตากินข้าว อีมะลึงพึ่งพืช สะสายยายางมาอ่ะกิน นี่เห็ดมันน่าอร่อยน้องนันสิเบบี้เห็ดก็มีมามากินนะเนี่ย ฮะ เอ้า
ได้คุณมาม่าได้คุณหนูนะได้คุณป๊าป๊า
อืม อืม ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นกินค่ะ ไม่เล่น เอามาม่าไม่ถ่ายวิดีโอให้นะถ้างั้นอ่ะถ้าเล่นอ่ะกินก็กินไป
เฮ้ เฮ้
อืม รสชาติเป็นไงคะ รสชาติเป็นไงแซ่บไหม ไม่แซ่บแล้วกินทำไม เอ้า
บวช
ไม่ใช่บักบวบอันนั้นมันเห็ดค่ะบักบวบไม่มี วันนี้มาม่าไม่ได้ใส่บักบวบ
มาม่า
จ๋า
มีเต้นใส่มีเต้นใส่
เออโอเค อืม อืม เบบี้มัน <laughs> เบบี้เห็ดเหรอคะ เอาเบบี้มัน อืม เนี่ยอย่าทำแบบนี้กินดีๆ เนี่ยมันโดนหน้ามาม่ากินไหมไม่กินเกล็ดนะ โอเคกินทั้งนั้นน่ะ ไปบ้านฝ่ามูนมาตีมือหมาม่าแบบนี้ไม่ได้ดิ อืมขอโทษมาม่า
มายาแกะ
เ
Mm, you is so. Kommer jag upp nu. Mamma,
อืม
kommer jag upp nu?
อืมไม่เลือดออกหรอก
Du kommer jag upp.
อืม อืม พอแล้วอย่าซดมาก ผักผักอีตู่ก็มี
Mm.
โอเคเอากินเลย น้ำใบอะไรคะน้ำใบย่านาง น้องนาซดน้ำใบย่านางค่ะ ขี้เหล็ก ดอกขี้เหล็ก กินได้ อืม พอแล้วอย่าซดมากโอ้ย อ่าผักอีตู อาหารจานนี้มีอะไรบ้าง บอกป้าป้านานาเลยมีใบมีน้ำ มีน้ำอะไรบ้างคะ อัดเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ไปอีกแล้วเอาอีกคลิปหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม อืม กินผักอีตูหน่อยเนี่ยโอ้ยน้องมาเก่งจังเลยลูกกินแกงขี้เหล็ก ก็ได้กิน อ่าผักอีตู อืมอร่อยไหมผักอีตูอืม กินอ่าใบยะนางก็ได้ใบยะนางกินได้อยู่แล้วใครๆก็กินได้ใบยะนางน้องหนูนา อ่ะเอาผักอีตูอีก อืม เคี้ยวเลย เอาไหมเอาไหม อ่ะ ผักอีตู อ่ะเอามาใส่ช้อนเอาช้อนให้อ่ะโอเคอ่ะกินเลย
อื
อ่ะโอเคเอาใส่ใหม่ใส่ใหม่ค่ะใส่ใหม่
ม อืม
แล้วอ่ะแล้วแล้วพุ่มพวงดวงจันทร์ป้าพุ่มพวงเลยแก้วรอพี่อ่ะเอาแค่เอาคำใหญ่เลยเอา ผักอีตู ผักอีตูหอมอร่อยอืม
อืม
อืม
อืมอืมเราก็
ทำไมทำอะไรคะ
เก้าเก้าสิบ
แปดเก้าสิบอืม
อืมเก้าเก้า
อืมอืม โมโหให้ใคร
เก้าเก้า
กลับกลับ อ่ะผักอีตู ไม่เอาอ่ะโอเคตามใจค่ะ
อีเราจริงจริงจริง
อยากกินนมจีนไม่ใช่นมจีนค่ะลูกอันนี้วุ้นเส้นค่ะน้องหนูนาจ๋า น้องหนูนา แฟนคลับถามว่าเคยอันด่าให้ลูกบ่ด่าค่ะด่าคือคนไทยเฮาเลย <coughs> โอเค บ่เป็นด่าค่ะบังคับคือคนไทยเฮา คือคือคือเลี้ยงลูกคือคนไทยไหม <coughs> ให้ให้ลูกนะให้ลูกคือคนไทยเลย พอจักหน่อยมันให้บ่ได้เด้พี่น้องจักหน่อยให้ให้บ่ได้แล้ว อันสิบ่ฟังเฮาต้องพยายามให้เขาแต่น้อยๆสามปีละ สี่ปีห้าปีเนี่ยโอ้ห้าหกปีนี่พวกเจ้าเอ้ยถ้าเบิ่งลูก เฮาตอนนี้เฮาดัดเฮาหัดอ่ะโอเคค่ะ
อืมอืม อืม
ให้คือคนไทยเลี้ยงลูกมันเลี้ยงเลี้ยงยาก มันเอาแต่ใจมันได้รวมรุ่นสามสี่ปีนี่อื้อ บ่อยาก หักคอถิ่มบ่ได้เลย อืมระวังกินดีๆกินดีๆอืมเคี้ยวดีๆลูกอืม กินได้อยู่ใช่ไหมอืมโอเค อื
อืมอืม
มเก่ง โอ้ย เออ อันนี้เห็นไหมอันนี้ที่เขา ที่เขาที่เขาได้มาจากอะไรได้จากดอกิจเช็ดปากเช็ดอะไรเป็น อืม อืม
ก็
ดอกิจอืม อืม เคี้ยวดีๆค่ะเคี้ยวดีๆ มาม่าสอนเคี้ยวข้าวแบบไหนเคี้ยวข้าวดีๆว่ะ อืมเคี้ยวข้าวอืมโอเค โอเค อืมอ่ะไม่ต้องพูดกินไปกินไม่ต้องพูดเดี๋ยวหนูสำลักอืมกินไป เดี๋ยวหนูสำลักนะ
เยเยพุทธชา
เออก็จะซ่าซ่า <laughs> มาม่ามาม่าติงตอง <laughs> มาม่าติงตองเขาเขียนไว้เสื้อ handsome ไปซื้อมาให้ลูกไม่ดูเลยว่าเขาเขียน ไว้ข้างหน้าดูแต่สีมัน <laughs> ซื้อตั้งนานแล้วเลยมาติงตอง ใช่ไหมอย่าเอาไม่เอาเสียงดัง ผมไม่ยาวสักที ผมหนูนะไม่ยาวสักทีนี่ไม่เอาเสียงดัง นะนะ ไม่เอาเสียงดัง
คนจ้ะ
ยิ่งยิ่งบอกยิ่งยุยิ่งบอกก็ยิ่งทำ
มาม่า
จ๋า
เยยิงของมิงจ้ะ
ใครนะ
กิน
หญิง ใครหญิง
ยิงผู้ชาย
ผู้ชาย ใครเนาะผู้ชายใครคะผู้ชาย
เห็ด
ผู้หญิงผู้ชายใครผู้หญิงใช่ผู้ชาย
เห็ด
เห็ดเออเห็ดก็กินเลย
เห็ดผู้ชาย
เห็ดผู้ชาย เห็ด เห็ดอ๋อเห็ดเป็นเป็นเพศมันตัวใหญ่มันคือเป็นมันเป็นผู้ชายถ้าเป็นตัวเล็กมันเป็นผู้หญิงเหรอ โอ้ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงกับผู้ชายเขาก็เท่าๆกันนะลูก ผู้หญิงก็ไปเรียนมวยไทยก็มีเยอะแยะเลย มาม่าจะให้มาม่าจะไปเรียนมวยไทยไม่ได้ไปสักที <coughs> ยุ่ง ถ้าปีกตัวไปเรียนไปเรียนมวยไทยตายยังเขียดเลยมาม่าไม่มีเวลา หาข้าวหาน้ำให้ลูกให้ผัวกินแน่ๆเลย โอเคโอเคค่ะ อิ่มไหมเหรอ ร้องเพลงแก้วรอพี่สิได้ป่ะจำได้ไหมแก้วรอพี่จำได้ไหมคะ อิ่มเหรอคะ
พี่มาลงกระ
พูดร้องให้ดีพี่จ้าพี่ร้องดิ
พี่ได้ลูก พี่มาลูกตรงนี้ เขานี่แต่
หนูทำได้ค่ะลูกยกคันอินเตอร์หนูทำไม่ได้แน่หนูทำได้เอาใหม่สิ
ยังอะไรอ่ะ
เออ
พี่มา
ลองอีกยกยกยกเยอะละอ่ะทำใหม่สิพี่จ้า
จ้า
พี
พี่
่
สาม
ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วงเอาร้องได้ป่ะ โอเคให้ดูบ๊ายบาย เออเราให้ดูบ๊ายบาย
พี่มาลูกหมุน พี่มาอยากเขานี่เจอ
หนูหนูได้หนูได้หนูจะบอกว่าดอกคานอินเตอร์
ที่อยากคันที่อยากอะไร
เออ
มาลูกหมุนนี่มาแดงนะ
ไม่ร้องดีๆไม่ต้องทำเสียงเบาๆมั่นใจไปเลยมั่นใจตัวเองไปเลยถูกไม่ถูกไม่เป็นไรฮะ มั่นใจไปเลยไม่ต้องอาย เข้าใจไหมไม่ต้องอายไม่ต้องเขินไม่ต้องทำแบบนี้เนี่ยไม่รักแล้วให้บายจุ๊บๆก่อน เล็บ อืม